ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมอันนี้ก็ <laughs> คลิปที่10ด้วยครับ ตรวจงานเรียบร้อยแล้วเข้ากัน จังไหนต่อละบ้านี้ นะครับผมตอนนี้ก็นะครับผมก็ก่ออิฐบล็อกได้ครบ6ชั้นแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ รอฉาบต่อไปนะครับผมเนาะ รอปูนแห้งเพิ่งกะสิฉาบครับผมส่วนแม่บ้านนั่นก็ยังนั่งกินข้าวกันอยู่ครับมอบมอบแมบแมบนะครับผม นะครับผมก็สิแซ่ผมก็สิซ่องคือกันแล้ววะ เวลาผมนั่งกับซ่องผมเนาะ <laughs> โอ้บนมีเมียงให้กินเนาะ เมียงส้มตำโอ้ว้าวเป็นแต่แสบท้องเลยเป็นแต่แล่นของน้ำบ่ท่านนะ
เผ็ด กินบ่ได้เลย
ครับผม <coughs> นะครับผมเรามาดูงานฉาบกันนะครับผมนี่ครับผมสร้างภาพตลอดนะครับผมงานการนี่ก็แบบโอ้ยได้นี่ต้งแต่นี่นะครับตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี
อาบแดดอยู่ครับ อาบแดัดอยู่
5นะครับเพิ่งจะขึ้นรูปได้ขึ้นได้แค่นี้ครับผมเนาะ
บอกเพิ่นอย่าเอาปูนแบบนี้มาอีกเทียเด้อสาบยาก
เนี่ย ก็คู่เดียวนี่ยังไม่เสร็จนะครับกับคู่นะครับ
เอาปูนนี้มาสาบยากกระดอ แหงก็แหงยาก โอ้ย
โอ้อันนี้ฉาบตั้งแต่2 ชั่วโมง ชั่วโมงที่แล้วนะครับ
เอาปูนผสมมาสาบเองดีกว่า
<laughs> ยังนิ่มอยู่นะครับยังนิ่มอยู่นะครับผมอันนี้มันจะเป็นแบบปูนกาวนะครับจะแห้งยากนะครับผม
ปูน แห้งยาก
แต่ที่จริงแล้วคือถ้าเป็นปูนกาวแบบนี้นะครับเขาจะบอกว่าแบบว่ารอบแรกเอาบางๆก่อนนะครับรอบที่2ค่อยมาใส่อีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้พี่ชัยก็ล่อซะแบบว่าเอาแบบสบายๆเลยนะ
ครับ
<laughs> แล้วจะจิปั้นรอบ2ไหนหรือว่านา
ฮะ มันแรงคนเดียว
<laughs> นะครับผม
มันแรงคนเดียวเนี่ยยังโดนไป
อันนี้จบกระบะนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม
ครับปล่อยสี่เลยครับ
ก็รอ ก็เอาออกไปข้างนอกต่อใช่ไหม
ครับ
อ้าวแล้วเราจะเอาปูนที่ไหนมาปั่นนะ
นี่แล้วครับเหลืออยู่นี่
โอ้เดี๋ยว ปั่นมันจะพอเหรอครับมันก็ได้ปั่นในข้างในนี้ครับผม
พอ เราไม่ทำหนาครับ
อ๋อ
เอาแค่สองเอาแค่ในห้องน้ำก่อนวันนี้
อ๋อนี่เอาแค่ในห้องน้ำนะครับผมนะ
ใช่
ปั่นก็2ลูกนะครับผม
ครับ
ก็เหลืออีก
ไม่น่าจะเอาหนาไม่น่าจะเอาตามระดับ
2 ลูกนะครับผมข้างนอกเราจะทำยังไงครับผม ต้องผสมปูนไหมต้องร่อนทรายไหมครับผม
น่าจะร่อนแล้วนะครับ
ร่อนทรายปั่นเอาดีกว่านะผมว่านะ
ครับมันขึ้นง่ายกว่า
ผมว่าพี่ขึ้นแบบนี้แล้วตอนเย็นเราร่อนทรายปั่นดีกว่าไหม
ใช่ โอเคกว่า
มันจะง่ายกว่าเนาะ
อันนี้มันยากอ่ะ
ปูนเขาก็เหลืออีก2-3 ลูก4 ลูก5 ลูกเนาะ
ไม่ได้ปูนเรา
วนปูนเท่าเนาะ
หมดปุ๊บให้เพิ่นซื้อมาไหม
โน่ไปหาด่างเขียวมาร่อนทรายเด้อ <laughs> โอ้นี่ครับพ่อฟื้นนี่ก็แบบขมัก
อยากคอยอีกแล้วที่
ขยันขันแข็งนะครับผมขมักเขม้นนะครับผมเนาะ
เสริมพลังสมรรถภาพ
นะ นี่ครับผมสุดยอดนะครับพ่อฟื้นมานะครับผมงานเดินนะครับผม นะครับงานเดินนี่ต้องบอกพ่อฟื้นเลยนะครับผม
ครับ นอนบอก
<laughs> ถ้างานนอนเนี่ยบอกชิดครับ
บอกเพื่อนบาลูบอก
นอนเว้นอย่างเดียวนะครับผม
นอนเว้น
อ๋อนอนด้วยกันครับบ่าวนุสำหรับบ่าวนุก็นอนด้วยกันนะครับผม
โอ้นอนด้วยกัน
<laughs> มันไม่ยอมห่างครับ นี่ครับผมโอ้มันกันแล้วนะครับเนาะ หกสั้นมันกันแล้วนะครับผมนี่ครับผมก็ได้พักผ่อนนะครับในช่วงนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับผมเนาะแอดชัยขึ้นเสร็จนี่ก็แอดชัยก็คงจะพักแล้วนะครับผมรอปูนแห้งนะครับผมอันนี้ก็ตั้งแต่เช้านะครับผมยังไม่แห้งอู้
นอน
อันนี้ก็เรียกว่าทั้งบุญแล้วหัวหน้า ทั้งนี้ยังบ่เท่าไหร่เด้ แต่ว่าทั้งนี้แบบเร็วเจ้าไส้หนาเด้
เนี่ย เจ้าเห็นไอ้นี่บ่ มาเกี่ยว ปูนที่มันเป็นตะปุ่มในปั๊มเนี่ยปัญหาคือมันบ่แตก มันบ่กด ต้องกดมันจึงออกเดี๋ยวจังเอานั่นเอา จังตีน้ำ
ตีน้ำเอาตัวหัวหน้า
โอ้ย
ปั้นรถเป็นยัง
นี่แหละ
บ่ต้องใส่รอบสองปั้นเอาเลย
นี่แหละถึงไม่อยากเอาปูนสำเร็จรูปมาเฮ็ดงาน
เออ
แม่นบ่
มาซ้ำใดก็บ่อยู่ เมื่อกี้10 กว่านาทีพุ่นเด้ข่อยแช่น้ำไปหั่นน่ะ
แต่เป็นปูนนี่นะแป๊บเดียว
เอ
5 นาทีก็ได้แล้วขนาดบ่แห้งตียังเข้ากันได้นะ
อ
อันนี้โอ้ยมันโคเก่า เนี่ย
เออมันมีตอนผมไปซื้อปูนกาวเนาะปูนกาวที่ไปใส่ดาดฟ้าเฮือนข่อย เขาจะบอกว่าผสมน้ำเหมือนกันนี่แหละ <coughs> เขาจะบอกว่าค่อยๆเทน้ำใส่ค่อยๆคนไปพี่อย่าเทน้ำทีเดียว
อ๋อเอฟ ปกติต้องใส่เขาจะใส่เครื่องตี
เออ
ยังไง
ใส่หินใส่อันนี้ใส่ไอ้ สว่าน สว่านเตียว
นั่นล่ะยังไงแตกแน่นอนแบบนั้น
เออ แม่นแล้วเฮ็ดใบพายมันน่ะนะ
แม่น
ปุ๊บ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 
นี่นั่นแหละ
เออนั่นน่ะของข่อยก็ใส่สว่านแล้วเขาจะบอกว่าให้ค่อยๆเติมน้ำ ถ้าพี่เติมน้ำทีเดียวมันจะเป็นก้อนเขาจะว่าปูนกาวคือกันกับของข่อยนั่นแหละแต่ว่าของข่อยมันกระสอบละ
ใช่
1,800
มันคนละอย่างกันนะ
<laughs>
เออแห้งนัก
เออ
ถ้าตัวนั้นมากก็อากันแล้วเนี่ย เจองานศาสตร์แบบนี้
อืม
สมัยนี้สั่งศาสตร์นี่ เงือกเลยนะ งานเท่แค่อยู่แล้วงาน
ข่อยไปสาบดาดฟ้า ข่อยไปสาบดาดฟ้าข่อยไง แต่ดาดฟ้าเดี๋ยวเบิดเป็น
เป็นหมื่นว่า
หมื่นสองหมื่นพุ่นเหรอดาดฟ้า
งานแก่นี่แพงกว่างานเฮ็ดเด้
เออ
เฮ็ดแล้วมาแก่นี่เว้ยยากกระโดดแล้ว
เออนะครับผมนี่ก็ขึ้นได้สองหน้านะครับกำลังขึ้นหน้าที่สามนะครับผมเนาะเบิร์ดนี่เป็นกะทิเศร้า
สิได้งาน
โอ้เบิร์ดอีกแล้ว นะครับผม
ยังอีกประมาณ2 ถังครึ่ง
พอดีละพอ
ถัง มาปูนไปรถแล้ว มาไปครึ่งชั่วโมงพุ่น
มาไปเบิดมือหล่นหน้ามาเลยเบิดมือเราเป็นยัง
ยังสิแตก แต่มันหมุนก็แตกเนี่ย
<coughs> นี่ครับ ก็นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมตรงห้องครัวนะครับผมห้องครัวนะครับตอนนี้ก็ลุงเสือก็ทำความสะอาดนะครับผม นะเพิ่งก็ทำความสะอาดนะครับผมเก็บกวาดปูนที่มันตกมันหล่นนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับผมคือช่างนะครับผมนี่คือช่างนะครับอันนี้คือช่างมันเถอะนะครับ
พี่เนน
อันนี้ไอ้บ่าวนุนี่คือช่างมันเถอะนะครับ แต่ว่านี่คือช่างมืออาชีพนะครับ ผมลุงเสือนะครับ ผม ลูกชายคือช่างมันเถอะใช่ไหมลุงเสือ นี่ครับ ผมช่างมืออาชีพนะครับ ผมเพิ่นเฮ็ดจังซี่แหละครับ ผมตรงที่รี่นะครับ ผมตรงเป๊ะนะครับ ผม สิฉาบห้องน้ำก่อนเลย สิฉาบอันนี้ต่อเลยนุ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ถามแล้วมันไม่ตอบครับผม โอ้ แล้วแต่อารมณ์ช่างนะครับผม อันนี้จะฉาบหรือไม่ฉาบแล้วแต่อารมณ์ช่างนะครับผม นะครับ ลุงพลฟังไว้นะครับผม ฟังไว้นะ อันนี้หลานลุงพลเป็นคนพูดเองนะ แล้วแต่อารมณ์ช่างนะลุงพลนะ <laughs> ฮะ แล้วแต่อารมณ์ใช่ไหมครับผมเมื่อกี้อ๋อ
ครับผม แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์ช่างนะครับ
อยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดก็นั่งเบิ่ง
นอนเว็นเนาะ โอ้ย เพิ่นบ่มาแม่เนาะ
กินแล้วครับ
คือจังกันกับไอ้สิทธิ์นะ
บ้า เพิ่นเฮ็ดงานจนปวดหลังปวดเอวแม่
เฮ็ดหยัง ใส่หลาย ย่างเลาะถ่ายคลิปอยู่
โอ้ ตรวจงานน่ะเด้
เออ ก็สมพอแล้ว แบกค้อนปอนด์ไง
โอ้ย มันน่าอยู่ไหนยากแท้หัวหน้า ไปเฮ็ดให้มันแล้ว โอ้ย สิมาสร้างหน้าภาพอยู่นี่นะ
เสร็จแล้วแล้ว
โอ้ย อีกหน้าหนึ่งแม่ ให้มันเบิดตัว
บ่ค่อยบ่ คือบ่โหลด มันโหลดช้า
โอ้ย เร็วๆ แน่ โอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ ต้องให้คุ้มแน่เดี๋ยวนี้นะ ไปๆ อู้
โอ้ย โหลดบ่แล้ว โหลดบ่แล้ว
ลอง โอ้ จับหน่อยดิ โอเค โอเค
ครับ เราก็นะครับผมทำงานนะครับผม นี่ครับผม มันก็กินข้าว นี่ครับ กินน้ำนะครับเนาะ
ครับ ข้าวมื้อเที่ยงครับ
เจอยัง เจอยัง เจอบ้านผมยัง เจอ เจอ
เจอแล้ว เจอแล้ว
น่าอยู่ไหม
โอ้ บ้านชิดน่าอยู่มากเลยอะ
เออ
บ้านชิดหลังเบ้อเร่อเลยอะ กลางคฤหาสน์
โอ้ คฤหาสน์ด้วยเหรอ
จะได้ไปเผาง่ายๆ เลยใช่ไหม รู้แล้ว
ฮะ
จะได้เผาง่าย โอ้ย
เมื่อกี้หามึงเอ้ย ของมาเต็มเลย
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ
อะไรวะ